โครงการที่ว่าถนนเลียบเมืองค่ะ ความคืบหน้าไปถึงไหนขั้นไหนแล้วคะ
ขณะนี้วันนี้ก็ได้นำคณะกันลงมาดูความก้าวหน้าของโครงการถนน เลียบชายแดนนะครับเส้นที่จะใช้เป็น แก้ปัญหาจราจรติดขัดในบริเวณพรมแดนซึ่งในขณะนี้เมื่อเรา มีงบประมาณมาปรับปรุงด่านศุลกากรและก็ด่านตรวจคนเข้าเมืองใหม่เรียบร้อยแล้วเป็นระบบมากขึ้นแล้วเนี่ยต่อไปก็มาถึงการจัดระเบียบ การไหลการหมุนเวียนการไหลเวียนของรถที่จะอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ สัญจรไปมาในบริเวณด่านพรมแดนแห่งนี้จะต้องมีความสะดวกมากขึ้นจะต้องไม่มีภาพจราจรติดขัดแบบเดิมๆที่ต้องการจะมาเที่ยวประเทศไทยแล้วติดขัดอยู่เป็นเวลาชั่วโมง2ชั่วโมงเหมือนในอดีตนะครับถ้าเราสามารถแก้ปัญหานี้ได้เนี่ยคนก็จะมาเที่ยว ประเทศไทยคนก็จะมาเที่ยวสงขลาเพิ่มขึ้น อีกมากนะครับเพราะฉะนั้นองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาเองก็ได้จัดงบประมาณมาทำถนนเส้นเลียบชายแดนทั้งหมดนะครับเดิมเนี่ยจากด่านนอกบริเวณนี้ไปถึงด่านประดังเบซาเนี่ยเป็นถนนที่อยู่ในความรับผิดชอบของอบจ. แล้วก็มีสภาพที่มีการบุกรุกมีการ เรียกว่าทำให้ถนนมันเสื่อมโทรมแล้วใช้สัญจรไปมาไม่ได้จากในอดีตวันนี้ได้มีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดนะครับ บริเวณ จุดนี้จะมีประตูเมืองใหม่นะครับเป็นประตูสู่อาเซียนใหม่นะครับของอบจ.ที่จะมาทำแล้วก็ปรับภูมิทัศน์แล้วก็จะทำ ติดไฟแสงสว่างแล้วก็ให้รถจักรยานสามารถจะใช้ถนนเส้นนี้ได้นะครับเราทำความกว้างของถนนเผื่อไว้เรียบร้อยทั้งหมด พร้อมทั้งแสงสว่างพร้อมทั้งจะมีเครื่องออกกำลังกายมาให้ชุมชนด่านนอกนี้นะครับเพื่อให้ใช้สามารถใช้ ในยามตอนเย็นๆได้ออกกำลังกายไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการปรับปรุง ด่านพรมแดนทั้งหมดแล้วเพื่อที่จะบูรณาการกันทั้งฝ่ายของกรมศุลกากรทั้งฝ่ายของท้องถิ่นก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะครับพยายามที่จะเข้ามาแก้ปัญหาให้กับพี่น้องในด่านนอกครับ
เป็นไปตามเป้าที่ได้ตั้งไว้ไหมคะตอนนี้
ก็ตอนนี้ยังอยู่ในแผนดำเนินการของอบจ.ทั้งหมดนะครับ ผมคิดว่าปัญหาอุปสรรคเนี่ยคงไม่มีนะครับวันนี้มาติดตามความคืบหน้าเพื่อที่จะได้ ดูความเชื่อมต่อระหว่างบริเวณที่จะเป็น ของด่านศุลกากรกับถนนของอบจ.เพื่อที่จะไม่มีปัญหาในช่วงที่เวลาเราเปิดใช้แล้ว มันยังต่างระดับกันอยู่มันยังไม่ได้สอดคล้องต้องกันวันนี้ก็จึงพานำทุกฝ่ายมาเรียนเพื่อแก้ปัญหาอันนี้เสียในขณะนี้ซึ่งคิดว่าปัญหานี้ก็คงจะไม่เป็นอุปสรรคในการที่จะพัฒนาบริเวณด่านพรมแดนของเราครับ
หนึ่งปีว่ามาทำหน้าที่ นิพนธ์บุญญามณี นายกอบจ.สงขลา ข้าวบริหารทำงานมาปีกว่า นโยบายนำมา ปฏิบัติ